พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่14ตอน นึกเสียใจหรือไม่ เมื่อเสี่ยวอิงถูกนำตัวมาถึงกระโจมใหญ่ หูอาหูหยินก็นั่งรออยู่ในกระโจมระหว่างนี้เสี่ยวอิงไม่ได้ถูกทรมานอันใด แต่สถานที่ควบคุมตัวนางย่อมไม่พิถีพิถัน ดีที่ชายหนุ่มในชนเผ่าบางคนเคยหลงรักเสี่ยวอิง จึงซ่อมแซมปุปะกระโจมที่เก่าขาด ถึงแม้ไม่อาจต้านทานความหนาวแต่เสี่ยวอิงก็ไม่ถึงกับแข็งตัวตาย มาดแม้นเป็นเช่นนั้นเสี่ยวอิงยังรับบาดเจ็บจากอากาศหนาวเมื่อนางถูกผลักไสเข้ากระโจมของหูอาหูหยินข้างแก้มเปลี่ยนเป็นขาวซีดปอยผมที่หน้าผากมีเกล็ดหิมะติดอยู่หูอาหูหยินยิ้มเย้ยหยันแล้วกล่าวว่า พระยาใครหยวนติงอุยแห่งราชสำนักหมิงชอบเจ้าใช่หรือไม่เสี่ยวอิงเม้มริมฝีปากไม่ตอบคำหูอาหูหยินแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่า <laughs> ที่น่าเสียดายและน่าเศร้าใจคือบิดาบุญธรรมเจ้าต้องการซื้อใจไพร่พลยืนกรานให้ม่านตูลาถูแลกกับแม่ทัพใต้ร่มธงของมันอาเออซือเหลิงหาได้แยแสสนใจความเป็นความตายของเจ้าไม่ติงหวีที่ชมชอบเจ้าก็เป็นวิญญูชนจอมปลอมทั้งที่ทราบว่าเจ้าตกอยู่ในที่นี้ยังไม่กล้าทวงถามคนจากเราเพียงบอกให้ทั้งสองฝ่ายห้ามฆ่าเฉลยระบายแค้นให้รอฟังคำชี้ขาดจากราชสำนักหมิงฮู่อาฮูหยินคิดสร้างความกระทบกระเทือนใจแก่เสี่ยวอิงเส้นทางความรักของนางคลุขละคดเขียวในชีวิตผ่านมือผู้สูงศักดิ์หลายคนแต่ทุกคนเพียงคิดเชยชมนางหรือว่าใช้นางเป็นเครื่องมือไหนเลยเคยมีรักแท้ต่อนางเมื่อพบผ่านทอทอปู้หัว ความจริงเข้าใจว่าทอทอปู้หัวมีข้อยกเว้นแต่วันนี้นางค่อยล่วงรู้โฉมหน้าแท้จริงของทอทอปู้หัวอาจบางทีมันลุ่มหลงต่อรูปโฉมและเรือนร่างของนาง แต่เมื่อผลประโยชน์และอำนาจลอยอยู่ตรงหน้า มันก็ไม่ต่างกับบุรุษเมื่อก่อนหน้านี้ กล่าวถึงที่สุดสตรีเพียงเป็นเครื่องเล่นของบุรุษขอเพียงมีอิทธิพลมีอำนาจก็ไม่กลัวไม่มีสตรี นางแค้นบุรุษ ดังนั้นเห็นว่าพฤติการของเสี่ยวอิงโง่เขลาถึงที่สุดนางจำต้องฆ่าเสี่ยวอิง ถึงแม้ว่าการกระทำเช่นนี้ไม่อาจคลี่คลายวิกฤตด้านอำนาจของนาง แต่ก็คลายความโกรธแค้นของชนเผ่าม่านตูลาถูลงบ้าง นางยังคิดเปิดโปงโฉมหน้าของอาลู่ไถกับติงอุยที่เป็นบิดาบุญธรรมจอมปลอม กับชายคนรักที่อ่อนแอ นางต้องการเห็นเสี่ยวอิงร่ำไห้เสียใจด่าว่าคนเหล่านั้นก็ทำผิดต่อนาง อย่างนั้นฮู่อาฮูหยินค่อยรู้สึกดีกว่าเดิม แต่ว่านางผิดหวังแล้วเสี่ยวอิงยังมีสีหน้าเรียบเฉยคล้ายกับว่านางเป็นรูปสลักจากน้ำแข็งไม่มีความเปลี่ยนแปลงอันใด เกล็ดหิมะบนปลอยผมที่หน้าผากของเสี่ยวอิงละลายแล้วกลายเป็นหยดน้ำหยดหยาดลงมาน่าเสียดายนั่นไม่ใช่น้ำตาไม่อาจสร้างความสาสมใจให้แก่ฮู่อาฮูหยินฮู่อาฮูหยินจับจ้องมองเสี่ยวอิงพลันก็กล่าวขึ้นว่าในเมื่อบิดาบุญธรรมกับชายคนรักของเจ้าไม่ยอมจ่ายค่าตอบแทนเพื่อช่วยเหลือเจ้ากลับไปอย่างนั้นเจ้าทราบหรือไม่ว่าเราจะไหนคุมตัวเจ้ามาเสี่ยวอิงช้อนตากวาดมองนางแวบหนึ่งกล่าวเสียงราบเรียบว่า ท่านคิดสำเร็จโทษข้าพเจ้าแล้วฮู่อาฮูหยินหัวเราะดังๆออกมาแล้วกล่าวว่า <laughs> อูหลันถูยาเราไม่คิดทำเช่นนี้จริงๆแต่ว่าคนมีชีวิตอยู่ในโลกต้องกระทำเรื่องที่ฝืนใจตัวเองผู้ที่ยิ่งอยู่ในตำแหน่งสูงยิ่งไม่เป็นตัวของตัวเองใช่แล้ววันนี้เราจะสำเร็จโทษเจ้าเจ้าความจริงสามารถมีชีวิตอยู่ถึงกับเป็นสตรีของท่านคานแต่ว่าเจ้าโง่งมเกินไปผ่านไขว่คว้าสิ่งที่เลื่อนลอยตอนนี้เจ้าต้องตายแล้วใช่นึกเสียใจหรือไม่ <laughs> เสี่ยวอิงไม่ตอบคำเพียงหมุนตัวไปเพ่งตามองที่ห่างไกลนอกกระโจม หยดน้ำหยดหนึ่งไหลผ่านเส้นผมบนหน้าผากหยดลงที่ข้างแก้มของนาง หลังจากนั้นปรากฏชายฉกรรจ์สองคนโถมเข้ามาใช้ผ้าป่านพันร่างนางชั้นแล้วชั้นเล่าจากนั้นราดน้ำมันเนยถังหนึ่งลงยังศีรษะนางเสี่ยวอิงหลับตาลง ยังคงไม่ร่ำไห้ นางเพียงรำพึงในใจเรากำลังจะตายแล้ว ท่านใช่ร้องไห้เพื่อเราหรือไม่ ขอเพียงหลั่งน้ำตาหยดเดียว เราก็ไม่นึกเสียใจ ยามนั้นฮู่อาฮูหยินประกาศต่อหน้าผู้นำชนเผ่าในกระโจมว่าท่านทั้งหลาย อาลู่ไถไม่ยอมรับเงื่อนไขแลกเปลี่ยนเฉลยของเราเพื่อซื้อใจไพร่พลกลับสำเร็จโทษม่านตูลาถูของพวกเราวันนี้เราจะสำเร็จโทษบุตรีบุญธรรมของมัน นี่โลหิตต้องล้างด้วยโลหิต ผู้นำชนเผ่าคนหนึ่งแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาแล้วกล่าวว่า <laughs> ม่านตูลาถูผู้เป็นวีรบุรุษของพวกเรา รวมทั้งนักรบชนเผ่าเรา 3,000 คนล้วนตกตาย เพียงสำเร็จโทษสตรีนางหนึ่งถือว่าชำระล้างหนี้โลหิตหรือฮู่อาฮูหยินเพ่งตาจ้องจับบนใบหน้ามันกล่าวขึ้นว่าไต่เท้าเหลาเปียวนักรบ 3,000 ของเราตายในสมรภูมิ พวกมันเผาเสบียงของอาลู่ไถ สร้างความเสียหายแก่อาลู่ไถอย่างหนัก ช่วยให้ทัพวาลาของเราได้ชัยถือว่าตายในหน้าที่ ไหนเลยนำมาปะปนกับเรื่องที่ม่านตูลาถูถูกฆ่าได้ เหลาเปียวเป็นบุรุษอายุ40เศษไว้เคราคางแพะสองแก้มซูบเสียวแววตาลึกซึ้งเยือกเย็นฮู่อาฮูหยินเป็นสตรีที่หาสือหาจุดคล้ามาเหลาเปียวไม่ยอมรับสตรีที่มาจากภายนอกเข้าปกครองชนเผ่าของฮาสือหาแต่ว่าม่านตูลาถูสนับสนุนฮู่อาฮูหยินเหลาเปียวจึงอับจนปัญญา ตอนนี้ม่านตูลาถูถูกฆ่ามันกลับออกหน้าแทนม่านตูลาถูฉวยโอกาสท้าทายอำนาจของฮู่อาฮูหยิน ฮู่อาฮูหยินพอกล่าวเช่นนี้เหลาเปียวจึงสวนคำว่า เอ่ยถึงเรื่องเผาเสบียงของอาลู่ไถ เราจำได้ว่าขณะที่หาถุนออกคำสั่งเคยบอกว่า อาลู่ไถ มีคลังเสบียงมากกว่าหนึ่งแห่งแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรม่านตูลาถูพอเผาเสบียงของอาลู่ไถหมดสิ้นความจริงสามารถถอนตัวล่าถอยเหตุใดหาถุนจึงสั่งให้ล่วงลึกถึงแนวหลังของข้าศึกเป็นเหตุให้พินาศย่อยยับสิ้น เรื่องนี้ท่านยากปฏิเสธความรับผิดชอบได้ฮู่อาฮูหยินข่มเพลิงโทสะไว้กล่าวขึ้นว่าข่าวคราวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาข้อมูลที่ทั้งจริงและเท็จคำสั่งนี้เป็นท่านคานสั่งการเราเพียงถ่ายทอดตามเท่านั้นหากใต้เท้าเหลาเปียวไม่ยอมรับก็ไปโต้แย้งกับท่านคานหากว่าใต้เท้าเหลาเปียวเห็นว่าเพียงสำเร็จโทษอูหลันถูยา ยังไม่ชำระล้างหนี้โลหิต เราจะส่งมอบกำลังทั้งหมดแก่ท่าน ให้ท่านไปหาอาลู่ไถ นางแค่นหัวร่ออย่างเย็นชา กล่าวอย่างเหยียดหยามว่า <laughs> อาลู่ไถแม้กลายเป็นสุนัขสูญเสียเจ้าของแต่ทัพหมิงสอดมือเข้ามาแล้วไต่เท้าเหลาเปียวกล้าไปหรือไม่เหลาเปียวหน้าแดงก่ำร้องคำ ท่าน เศร้าปู้ผู้เป็นน้องห่างๆของม่านตูลาถูชิงกล่าวหูอาหาถุนไต่เท้าเหลาเปียวพวกท่านไม่ต้องโต้เถียงแล้ว ให้สำเร็จโทษอูหลันถูยาเส้นดวงวิญญาณของพี่ชายเราก่อนเถอะ ฮู่อาฮูหยินกับเหลาเปียวแค้นเสียงอย่างเย็นชาปิดปากเอาไว้ทั้งหมดพากันออกจากกระโจมใหญ่ยามนั้นธงใหญ่ที่อยู่บนไม้ราวสูงเด่นถูกชักลงมานำเชือกที่ผูกธงมัดพันเสี่ยวอิงแทนที่หน้าเสาธงยังตั้งโต๊ะบูชาบนโต๊ะจุดธูปเทียนขณะที่จุดโคมสวรรค์สำเร็จโทษเสี่ยวอิงจะประกอบพิธีบอกกล่าวต่อม่านตูลาถูเหล่านักรบล้อมคันธงไว้อย่างแน่นหนาเว้นพื้นที่ว่างตรงกลางแถบหนึ่ง ที่ห่างไปยังปรากฏนักรบชนเผ่าต่างๆห้อมล้อมเข้ามา พวกมันส่วนใหญ่รับบาดเจ็บ บางคนใช้ผ้าพันแผลคล้องแขนเอาไว้ บางคนใช้ไม้เท้ายันกาย ตอนแรกที่เคลื่อนกำลังพวกมันมีไพร่พลกล้าแข็งตอนนี้ส่วนใหญ่ ฝังร่างกับทุ่งหิมะที่รอดชีวิตก็บาดเจ็บพิการ ผู้ที่นึกเวทนาเสี่ยวอิงมีจำนวนน้อยส่วนใหญ่เกิดความสมใจที่ได้ระบายแค้น พวกมันทราบแล้วว่าทัพหมิงสอดมือเข้ามา ความหวังแก้แค้นกลายเป็นอากาศธาตุ ต่อให้ทัพหมิงไม่สอดมือเข้ามาก็ยากจะสู้รบต่อไป ตอนแรกที่เคลื่อนกำลังไม่ว่าผู้ใดก็นึกไม่ถึงว่าการศึกครั้งนี้จะยืดเยื้อถึงเพียงนี้ หลังจากที่ทัพหน้า 20,000 นายถูกแคว้นตาต้ากลืนกินไป ทั้งสองฝ่ายผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเกิดการบาดเจ็บล้มตายมากกว่าที่จะประเมินไว้หลายเท่า หากว่าสู้รบต่อไป ต่อให้ล้มล้างแคว้นตาต้าได้แต่กำลังรบของพวกมันก็ถูกบั่นทอนหมดสิ้น ต้องใช้เวลาหลายปีค่อยฟื้นฟูกำลังแต่แว่นแคว้นโดยรอบจะปล่อยปละละเว้นพวกมันหรือ ดังนั้นพวกมันต้องรักษากำลังป้องกันตัวเองเอาไว้ เมื่อไม่สู้ต่อไปการสำเร็จโทษอูหลันถูยาเพียงเป็นการหลอกตัวเองหลอกผู้อื่นหรือถือว่ามีคำกล่าวกับผู้ตาย ฮู่อาฮูหยินมาถึงหน้าคันธงที่มัดพันธนาการร่างของเสี่ยวอิงเอาไว้ ดวงตาทอแววสับสน แต่ไม่ทันกล่าวกระไรเหล่าผู้นำชนเผ่า มาถึงข้างกายของนางจึงกล้ำกลืนคำพูดไว้เพียงร้องสั่งว่าชักดึงนางขึ้นไปตระเตรียมสำเร็จโทษเส้นเชือกอยู่ในมือนักรบสองนายเสี่ยวอิงถูกชักดึงจนสองเท้าลอยขึ้นจากพื้นร่างของนางถูกผ้าป่านห่อหุ้มไว้ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ผมยาวสยายยุ่งเหยิงเกาะติดไว้กับน้ำมันเนยคราบน้ำมันเนยจึงเปลี่ยนสีบนใบหน้านางไป บนยอดธงติดตั้งห่วงเหล็ก นางถูกชักดึงขึ้นไปทีละน้อย ขอเกี่ยวที่ปลายเชือกพอดียึดเกี่ยวห่วงกลมเอาไว้ ร่างของนาง จึงผนึกค้างอยู่บนเสาธง ที่เบื้องสูงลมยิ่งรุนแรง ถึงแม้เส้นผมเกาะไว้ด้วยคราบน้ำมันเนยยังถูกลมพัดปลิวขึ้นมา ลักษณะของนางคล้ายนางมารเหินฟ้า เพียงแต่ไม่ได้ติดปีก ตลอดทั้งร่างถูกห่อหุ้มด้วยผ้าป่านที่ราดเนยไว้ดูไปคล้ายกับผีเสื้อที่กำลังลอกคราบตัวหนึ่ง ส่วนหัวโผล่ออกมาแล้วแต่ลำตัวยังติดอยู่ในดักแด้ แว่วเสียงร้องเกลี้ยวกลาดดุร้าย นกแร้งหลายตัวบินว่อนวนอยู่เหนือศีรษะเสี่ยวอิง เพิ่มพูนบรรยากาศอันเยือกเย็นยะเยียบ พวกมันกำลังรอจิกกินร่างของเสี่ยวอิง พวกมันเตรียมจุดไฟเผาร่างของเสี่ยวอิง หลังจากที่เผาตายทั้งเป็นยังคงมัดซากศพ ของนางติดกับเสาธง ฝูงนกแร้งจะได้จิกกินซากจนหมดสิ้นสุดท้ายเหลือแต่โครงกระดูกโครงหนึ่ง หยุดไว้ เสี่ยสินกับเผิงเฮ้าควบขับม้าเร็วพวกมันผ่านแนวป้องกันชั้นแรกเข้ามาแล้วตอนนี้ยังเปลี่ยนเป็นขี่ม้าแนวป้องกันชั้นแรกของทัพวาลาพอพบว่าผิดท่าทางหนึ่งส่งสัญญาณแจ้งเหตุทางหนึ่งรายล้อมเข้ามาเสี่ยสินกับเผิงเฮ้าชิงฝ่าออกไปจนถึงแนวป้องกันชั้นที่สองทอดทิ้งพวกมันอยู่ทางด้านหลัง แต่ว่าเวรยามเหล่านี้หาวันวิตกไม่ผู้มามีเพียงสองคนยังก่อการอันใดได้ดังนั้นพวกมันไม่รีบร้อนไล่กวดตามและไม่ยิงธนูสังหารต้องการทราบว่าผู้ที่บุกฝ่าค่ายใหญ่ของพวกมันมีความเป็นมาอย่างไรเสี่ยสินคนกับม้ารวมเป็นหนึ่งควบม้าดังเหินบินเห็นที่เบื้องหน้าเป็นค่ายใหญ่ของฮู่อาฮูหยินซุ้มประตูค่ายผ่านเข้าสู่คลองจักสุแล้วมันต้องเลื่อนมือจับด้ามดาบอันเย็นเฉียบเพียงชั่วขณะด้ามดาบที่เย็นเฉียบเพิ่มความอุ่นขึ้นคล้ายหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายหลายปีที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเคี่ยวกล้ำจิตใจของมันจนแข็งแกร่งราวกับเหล็กแต่ไม่ได้แช่แข็งอารมณ์ความรู้สึกของมัน ตรงกันข้ามอารมณ์ความรู้สึกยิ่งอุ่นระอุเพียงแต่ซุกซ่อนอยู่ก้นบึ้งหัวใจ เก็บบ่มจนเป็นสภาพอันหอมหวนเสี่ยสินไม่ได้พลุ่งพล่านใจเป็นเวลานานแล้วบางครั้งหวนนึกถึงเมื่อวัยหนุ่ม กระทำการด้วยความหุนหันพลันแล่น ยังเข้าใจว่าตอนนั้นยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอยามนี้ค่อยทราบว่ามันไม่ได้แปรเปลี่ยนมันคิดเป็นขุนนางคุณูปการเป็นต้นบรรพบุรุษของตระกูลหนึ่งให้ลูกหลานสืบทอดบรรดาศักดิ์ต่อไปทั้งยังคิดเป็นสามีที่ดีของสตรีของมัน มันใช้ความพยายามมากมายสุดท้ายมันยังต้องเป็นมัน ยังคงเป็นลูกผู้ชายที่ไม่ต้องการทรยศต่อน้ำใจยินยอมพลีชีพเพื่อความรักถึงแม้ว่าบุรุษเช่นนี้มีข้อบกพร่องมากมายแต่ก็กระทำตามอารมณ์ความรู้สึกของตนเองซุ้มประตูอยู่ที่เบื้องหน้าไพร่พลวาลาบนหอสังเกตการส่งเสียงขู่คำรามยิงธนูมายังเบื้องหน้าของม้าคู่ขาเสี่ยสินคิดข่มขวัญแต่เสี่ยสินยังคงควบม้าสืบต่อเวรยามเหล่านั้นจึงไม่ยั้งมืออีกต่อไปยิงธนูทะลุคอม้าม้าส่งเสียงร้องคร่ำครวญล้มคลืนลงขณะเดียวกันเสี่ยสินก็กระโดดขึ้นจากหลังม้าตีลังกาหลบรอดจากหาธนูทิ้งตัวลงที่หน้าซุ้มประตูเสี่ยสินชักดาบออกถือมั่นฟาดฟันออกดุจอัศนีบาทฟาดฝาเสียงโครมคลาหนึ่งเศษไม้ปลิวกระจายซุ้มประตูถูกฟาดฟันพังทลายเสี่ยสินถือดาบบุกเข้าไปคราบหิมะที่หลังประตูถูกกวาดทิ้งแต่พื้นดินแข็งตัวเป็นน้ำแข็งเสี่ยสินงอเข่าแล้วเหยียดตรงร่างก็ลอยพ้นจากพื้นนิ้วเศษ ประหนึ่งเหาะเหินตามลมแต่ละก้าวมีความยาวร่วมวาเสี่ยสินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วสองตาทอประกายดุร้ายหมายขวัญ ดีที่ผู้คนส่วนใหญ่ในค่ายรุดไปชมพิธีจุดโคมไฟที่หน้ากระโจมใหญ่เสี่ยสินพอผ่านประตูค่ายเข้ามาก็ตัดผ่านกระโจมหลังแล้วหลังเล่า เวรยามที่เฝ้าประตูไม่สามารถยิงธนูใส่ ได้แต่ดาหน้าเข้ามาขัดขวางแต่ไหนเลยเป็นคู่มือของมันเสี่ยสินสะบัดดาบประกายสายฟ้าแลบแปรปราบ ฟันหอกหักผู้คนล้มตายเข็นฆ่าตลอดทางไปยังทัพกลางของฮู่อาฮู่หยิน เผิงเฮ้าวิ่งตามหลังมาร้องบอกเป็นภาษามองโกว่าฝูกัวกงแห่งต้าหมิงอยู่ที่นี้หากไม่คิดถูกฆ่าล้างชนเผ่าให้วางอาวุธเปิดทางที่หน้ากระโจมกลางฮู่อาฮู่หยินจ่อลูกธนูเขี้ยวสุนัขป่าที่หัวธนูหุ้มผ้าชุบน้ำมันไว้กับเทียนไขขนาดใหญ่บนโต๊ะบูชาจนเปลวไฟลุกพลึบขึ้นมา นางยื่นส่งลูกธนูแก่เส้าปู้ กล่าวขึ้นว่า ใต้เท้าเส้าปู้ ท่านลงมือ เสนอคันธนูเส้าปู้ออกคำสั่งคำหนึ่งแย่งชิงคันธนูแกล่งจากมือองครักษ์จากนั้นรับธนูเพลิงพาดสายน้าวคันธนูจนสุดล่าเล็งไปยังเสี่ยวอิงบนคัน ธง